ดูว่าเราคิดว่าครอบครัวของเราเป็นยังไงนะ เออ แต่ใครช่วยอ่านสักหนึ่งคนได้ไหมว่าเขียนว่ายังไง มีใครอาสาอ่านให้ฟังนิดนึงได้ไหมสักคนเดียวพอ หญิงอ่านได้ไหมคะ อ่า
ค่ะก็มีหกประโยคนะคะก็ประโยคแรกคือครอบครัวของฉันอบอุ่นดีค่ะครอบครัวของฉันสามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องค่ะครอบครัวของฉันดูแลใส่ใจกันอย่างสม่ำเสมอค่ะครอบครัวของฉันมีความเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะครอบครัวของฉันสามารถแสดงความเห็นได้ค่ะครอบ
ว้าว
ค่ะแล้วก็ครอบครัวของฉันมีความสุขดี
เอ้ยไอ้นี่เป็นการเขียนของคนที่มีความรู้เรื่องครอบครัวนะ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าครอบครัวของฉัน พ่อกับแม่ทำงานทั้งคู่ เรามีพี่น้องทั้งหมดหกคน ฉันเป็นคนที่ห้าบ้านเราอยู่ที่กรมตำรวจ <laughs> คุณพ่อทำงานจนดึก แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว วันก่อนเราไปหัวหินสนุกจังเลย อะไรทำนองเนี้ย อาจารย์คงจะเขียนอย่างนี้ นี่ เขียนแบบคนมีความรู้ Family โอเค แต่ที่อยากจะให้รู้ก็คือว่า วันนี้เรามาแล้วเราพูดเรื่องครอบครัวนะ แต่จริงๆอ่ะ เราทุกคนจริงๆแล้วพูดง่ายๆเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องครอบครัว เพราะเรามีครอบครัวของเราเองอยู่แล้ว จริงหรือเปล่า เราอยู่กับครอบครัวของเราทุกวัน จริงไหม เราเติบโตมากับครอบครัวของเราที่เราเป็นวันนี้ได้ เพราะครอบครัวเราใช่ไหม แต่เราอาจจะไม่ได้ดูลึกลงว่าครอบครัวของเราเป็นยังไง อาจารย์คิดว่าถ้าวันนี้เราเขียนเท่านี้นะ พอเราเรียนวันนี้ พรุ่งนี้เราลองเขียนดูซิ เราจะเขียนลึกลงกว่าเดิมไหม และสิ่งที่อาจารย์คิดว่า Resident น่าจะได้คือการมองครอบครัวของตัวเอง อย่างละเอียดลึกลง แล้วก็สามารถรู้ได้ว่า ครอบครัวของเรามีจุดแข็งตรงไหน และมีจุดที่จะต้องแก้ไขตรงไหน บางจุดเราเองแก้ไม่ได้หรอก เหมือนอย่างหมอไม่สามารถรักษาคนในครอบครัวได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะ เราอาจจะแก้ครอบครัวของเราไม่ได้ แต่อย่างน้อยเรารับมือกับครอบครัวของเราได้ แล้วทำให้เราเขาเรียกว่า ยังยังแบบว่ายังมีสุขภาพจิตดี เพราะว่าหลายคนมีครอบครัวที่ทำให้สุขภาพจิตของเราอาจจะต้องใช้พลังเยอะในการจัดการนะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียน Family Therapy ก็ไปดูคนไข้ แต่อาจารย์ว่าสิ่งที่เราในฐานะเป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับ Family Therapy ได้ดีที่สุดคือ เราทำชีวิตของเราให้ดี เราทำครอบครัวของเราให้มีความสุข เราแก้จุดที่เราแก้ได้ เรา enhance จุดที่เป็นจุดแข็งให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ได้มากที่สุดจากการที่รู้จัก เรื่อง Family Therapy นะคะ โอเค มาถึงตรงนี้ อาจารย์อยากจะให้เพียงแค่ ภาพชัดๆว่า Family Therapy ทำอะไรนะ เวลาเราเป็นหมอใช่ไหมคะ เราก็ตรวจคนไข้แล้วเราก็ดูดอกไม้หนึ่งดอก ว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไง มันเหี่ยว มันเฉา มันใบมันขาด สีมันกระดำกระด่าง หรืออะไรทำนองนี้แล้วเราก็แก้ มันเหี่ยวเราก็เอาน้ำใส่ใช่ไหม แต่ในการ approach แบบ family เนี่ย เราดูดอกไม้ในความสัมพันธ์ของดอกอื่นๆที่จัดเป็นแจกัน นึกออกไหมคะ เพราะว่าดอกไม้ไม่สามารถอยู่ได้ตามลำพังโดดเดี่ยว เหมือนกับดอก มันไม่มีดอกไม้ไหนที่ขึ้นมาโดยลำพังใช่ไหม มันต้องอยู่บนกิ่งบนก้านแล้วก็มีหลายๆอัน แล้วในการที่เราทำ Family Therapy นี่ก็คืออาจารย์มองดูว่ามันเป็นการจัดดอกไม้ให้แจกันนั้นสวย คือเราช่วยให้เขาอยู่กันเป็น Family ที่มีความสุขขึ้น ฟังก์ชันดีขึ้น Relationship Healthy ขึ้น เพราะฉะนั้นในการจัดดอกไม้ดอกหนึ่งให้สวยงาม อย่างดอกนี้ทำให้สวยงาม หมอต้องจัดโดยมองความสัมพันธ์กับดอกไม้อื่นๆด้วยใช่ไหม ใครเคยจัดดอกไม้บ้าง ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยได้จัดนะ แต่ผู้หญิงจัด เวลาอาจารย์จัด อาจารย์ก็ชอบจัดดอกไม้ เวลาอาจารย์จัด อาจารย์ก็จะดูว่า เอ๊ะ อันไหนบัง อันไหนหรือเปล่า อันไหนเป็นดอกสวยแล้วควรจะออกมาข้าง ข้างหน้า อันนี้สูงเกินไป อันนี้เอ่อเอียงมาก เพราะฉะนั้นเอามาอยู่ริมๆอะไรทำนองนี้ เขาเรียกว่าจัดให้ in relation to ใน relation ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูคนไข้ อยากให้เราดูว่ามันคือการจัดดอกไม้นั่นเอง เราจัดหนึ่งดอกให้สวยงามในความสัมพันธ์กับดอกอื่นๆ และในขณะที่เราจัดดอกนี้ให้ดีอ่ะ เราก็จะทำให้ดอกอื่นสวยด้วย position มันให้อยู่ในตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ family therapy เนี่ย เราไม่ได้แก้ที่คนไข้คนเดียว เราจริงๆแล้ว unit of treatment ไม่ใช่ตัวคนไข้ แต่เป็นความสัมพันธ์ทั้งหมด unit of treatment คือ family ทั้งหมด family ยังไง family ในด้านของ relationship นะ แล้วการที่เราแก้ relationship ให้ดีอ่ะ มันจะส่งผลไม่ใช่เฉพาะคนไข้คนเดียวที่ดีขึ้น ทั้งหมดจะดีขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ ขอยกตัวอย่างนะ เป็น เคสนะคะ เออ จริงๆ เอ่อ session อันนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า various faces of family therapy คืออยากให้เราเห็นภาพหลายๆภาพนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอที่อัดมานานมากแล้ว มันจะมีวิดีโอใหม่บ้าง แต่ใหม่นี่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะ เพราะว่าสมัยนี้จะอัดวิดีโอยากนะคะ ขอ consent ขออะไรคนไข้ก็ไม่ค่อยยอม แต่สมัยก่อนเนี่ยคนไข้ก็ร่วมมือดีมาก เราก็จะบอกว่าเอ่อขออัดวิดีโอนะคะ เพื่อใช้ในการสอนแล้วไม่เอาไปเผยแพร่ที่ไหนนะ อาจารย์ก็อาจจะมีของเก่าของใหม่มาปนกันบางอันอาจจะ ยี่สิบ ปีมาแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ ก็จะให้ดูสั้นๆเป็นเหมือนกับ snapshot สำหรับแต่ละเคสนะคะหมอจะได้เห็นว่าเราทำอะไรนะ อันนี้เป็น <laughs> อันนี้อาจารย์จอมเคยเห็นไหม ใครรู้จักบ้าง แกเป็นเป็นเรียนจิตแพทย์เด็กรุ่นแรกนะคะ โอเค นี่นะเป็นเคสของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพามาด้วยเรื่องว่าไม่อยากไปโรงเรียนนะ เด็กผู้ชายคนนี้ถูกเพื่อนแกล้ง ก็เลยไม่อยากไปโรงเรียน ถ้าเป็นการดูแลคนไข้ในแบบที่ ทั่วๆไปเราก็เอาเด็กมาใช่ไหม แล้วเราก็ดูว่าเขามีความวิตกกังวลอะไรใช่ไหม แล้วเราก็จัดให้ เราก็อาจจะ counseling เขาแล้วให้เขาโคฟให้ดีนะ แต่ว่า ในเคสเนี้ยเราดูแล้วว่า การที่เด็กคนนี้ไม่อยากไปโรงเรียนมาจากการที่เขามีความวิตกกังวลสูง ทำไมวิตกกังวลสูง เพราะว่าแม่เขาเลี้ยงแบบ overprotect แล้วก็ดูให้ทุกอย่างเลย ลูกเขาไม่ได้ตัดสินใจ แล้วลูกเขาถูกเลี้ยงอย่างประคบประหงมนะ แล้วพ่อเขาไม่ได้มามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำ family work เพราะว่าการจะมาให้เด็กคบได้เก่งน่ะ มันต้องอาศัยการที่พ่อแม่เลี้ยงดูถูกวิธี แล้ว แล้วใน ใน family เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าแม่เข้ามาใกล้มากเกินไป แล้วพ่ออยู่ห่างเกินไปนะ วิธี work ของเราก็คือดึงแม่เข้า เอ่อ เอาแม่ออกไปหน่อย ให้แม่มีระยะห่างกับลูก แล้วเอาพ่อเข้ามา แล้วพ่อก็จะได้โค้ชเด็ก และสอนเด็กถึงวิธี เอ่อ คล้ายๆเป็นเด็กผู้ชายโตมาต้องเป็นยังไง ต้องเข้มแข็งยังไง ต้องจัดการตัวเองยังไง ต้อง เอ่อ แข็งแรงยังไง ออกกำลังต่อสู้ยังไงอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วแม่ก็ลดการเข้ามายุ่งกับลูกมาก การ take care ลูกมาก ให้ลูกหัด take care ตัวเอง อาบน้ำเองกินข้าวเอง เนี่ยอาบน้ำแม่ก็ยังต้องจัดการให้นะคะ ทีนี้ในการทำงานเนี่ยเราทำ เรา work กับพ่อแม่ แต่ในขณะเดียวกันเรา work กับเด็ก เพื่อให้เด็กมีคล้ายๆกับ ลดความวิตกกังวลเฉพาะตัวเด็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ ให้เขารู้ว่า สิ่งที่เขาต้องทำก็คือ build up ตัวเองให้แข็งแกร่ง เราไม่ได้โฟกัสการที่จะต้องให้ยา เฮ้ย เราต้องหัดสู้สิ แล้วสู้เป็นไหม อะไรทำให้เรากลัว นี่คือการทำ individual counseling แต่ใน context ของการทำ family therapy นะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นภาพอันนึงที่อยากให้รู้ว่า เวลาเราทำ family work เนี่ยนะ เราไม่ใช่แค่ จะต้องนั่งด้วยกันเสมอ เป็นครอบครัวเสมอ บางครั้งเราก็จะมีการ work ตัว family เอ่อ ตัวสมาชิกคนเดียว บางครั้งเราก็ work สมาชิกสองคนด้วยกัน เช่น ในเคสเนี้ย บางทีเราก็เอาแม่กับลูกมา แล้วก็เพื่อจะสร้างขอบเขต นะ ระหว่างกันเราก็ดึงแม่ออกมานิดนึงบางครั้งเราก็เอาพ่อกับลูกมา เพื่อที่จะดึงพ่อเข้ามาให้ close กับเขามากขึ้นให้เขา connect กันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการ อาจารย์มองดูว่าการทำ family therapy นี่มันเหมือนกับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dance การเต้นรำอ่ะบางครั้งเราก็ สลับคู่นะเราก็ dance ของฝรั่งใช่ไหมเดี๋ยวก็ไป เต้นรำกับคนนี้เดี๋ยวก็ไปเต้นรำกับคนนี้เดี๋ยวก็เข้ามารวมเป็นกลุ่มเดี๋ยวก็ถอยห่างอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้น therapist ก็จะต้องจัดการนะคะให้เป็นอะไรที่มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราคือทุกอย่างที่เรา work ในนี้นะเอามาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นนะคะแต่โดยการจัดการ relationship ในครอบครัวให้ดีนะคะคำว่า relationship รวมทั้ง family function ให้ดีนะซึ่งจะได้เรียนต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างอันที่สองอันนี้เป็นเคส เด็กผู้หญิงกินพาราเซตามอล overdose มา สามสิบกว่าเม็ดเข้า ไอ ซี ยู พอหลังจาก stable แล้ว มันเป็น indication ของการทำ family therapy นะคะคือ ถ้ามีเด็กหรือวัยรุ่นหรือแม้แต่สมาชิกครอบครัวไม่ว่าจะโตแล้วก็ตามถ้าถ้ายังอยู่ใน family อ่ะ คือทุกคนจริงๆแล้วอยู่ใน family สมมุติว่าเป็น สามีแล้วก็ไปคุณพ่อคนหนึ่งเครียดจัดไปกินยา overdose เราก็ต้องทำ family assessment นะคะ เอ่อเนื่องจากเป็น indication ของการ ทำ family therapy คือเด็กหรือวัยรุ่นที่มีพฤติกรรม suicidal behavior เราก็จะต้องเอาครอบครัวมาดูว่าเอ๊ะ ครอบครัวมีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้คนไข้ ตัดสินใจอย่างนี้หรือครอบครัวจะช่วยอย่างไรบ้างที่ทำให้คนไข้ได้มีความหวังและรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่นะคะพอเราประเมินครอบครัวเราก็พบว่า เด็กผู้หญิงคนนี้มี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่เลยนะคะเป็นคู่กัดกันนะ แล้วความสัมพันธ์ไม่ดีนี้มันก็เรื้อรังนะ พอถึงวันหนึ่งเขาทะเลาะกับเพื่อน อันนี้ก็เป็นจุด คล้ายๆ precipitating events นะคะคือจุดเหตุการณ์ที่ทำให้ตกตะกอน ทะเลาะกับแม่มาตอนเช้าแล้วพอตอนเย็นทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ตัดขาดกันเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านแม่ก็ ทำอาหารให้กินลูกก็ไม่กิน แม่ก็ต่อว่าลูกก็เลยเกิดทะเลาะกันอีกพอทะเลาะกันเด็กคนนี้ก็เข้าไปเอาพาราเซตามอลกินนะคะ เอ่อก็อาเจียนแล้วก็แม่ก็เห็นพ่อก็กลับมา ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลใน session เนี้ยเราเราเห็นได้ชัดเจนเลยแม่เขาจะตำหนิลูกตลอดนะแล้วพ่อเขาก็จะถอยห่างพ่อก็จะบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนในครอบครัวเขาไม่ได้ทำให้เกิดปัญหานะ อยู่สองคนต้องแก้กันเองอะไรทำนองนี้นะคือมันเป็นลักษณะของการ blame เด็กผู้หญิงคนนี้นะแล้วมันเป็นลักษณะของการที่มีเราเรียกว่า affective responsiveness ที่ไม่ดี family function บ้านนี้ไม่ดีเลยทางทางด้านของการตอบสนองทางอารมณ์การแสดงออกทางอารมณ์นะคะ เราก็ work ครอบครัวนี้ให้ หนึ่งลดการ blame สอง ทำให้เขาได้ยิน ลูกของเขาบางทีเราอยู่ในบ้านกันเนี่ยเราตะโกนใส่กันนะแต่เราไม่ได้ยินจริงๆว่าอีกคนหนึ่งกำลังพูดอะไรนะเพราะนั้นเราก็ให้เขาได้สามารถคือเราต้องมีเทคนิคการ work นะ work ให้เขาสามารถรับฟัง เข้าใจลูกของเขาแล้วก็ มีการตอบสนองทางอารมณ์ที่ดีที่จะ support เด็ก ในที่สุดเด็กคนนี้หลังจากมี session กันก็หลาย session เนี่ยนะคะเด็กก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็แม่กับลูกก็ connect กันได้มากขึ้น เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เดิมธรรมดาก็จะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดกับแม่ตอนหลังก็จะพูดเยอะมาก แม่ก็จะมาบอกว่าโอ้ทำไมคุณหมอคุณหมอลูกพูดเยอะมากเลย เอ่อบางทีก็เหนื่อยไม่อยากฟังเลย นะแล้วก็แต่ก่อนนี้ลูกก็จะเก็บ คือเด็กเป็นคนเก็บกดนะเก็บอารมณ์พอเรา work แล้วเด็กก็ express อารมณ์เยอะนะแม่ก็รู้สึกว่าทำไมลูกอารมณ์เสียบ่อยเกรี้ยวกราดบ่อย ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจว่าอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดนี่ก็ดีกว่าไปกินยาพารา overdose นะ แม่เขาก็เริ่มอดทนกับลูกมากขึ้นนะนะในที่สุด เราก็ปิดเคสเด็กดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็วันหนึ่งอาจารย์ก็เดินอยู่ในจุฬาแม่เขาก็วิ่งมาหาแล้วก็บอกว่าจำเขาได้ไหมเพราะเราปิดเคสนะนะเขาบอกว่าลูกเขาตอนนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะก็เป็นเคสที่เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างอันนี้มีอยู่ในหนังสือจิตบำบัดนะคะถ้าเกิดใครได้อ่านแล้วนะ แต่มันมันเป็นลักษณะของการ blame case มากเลยนะคะ ทำให้เรา คือมันมันจะเห็นชัดเจนเลยนะกลไกของการ blame คนไข้แล้วทำให้คนไข้เนี่ยไปมี เขาเรียกว่า ในที่สุดรู้สึกว่าไม่สามารถ connect กับใครในครอบครัวได้พอถึงจุดหนึ่งที่มีความเครียดคนไข้ก็รู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเคสของอันนี้ก็เป็นเคสน่าสนใจมากอาจารย์ ว่ามันดีมากเลยนะแต่มันการทำ therapy มันใช้เวลานานแต่ละเคสก็หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะคะเอามาให้หมอดูก็คงยากนะคะ <coughs> แต่จะให้ดูว่า เคสนี้เป็นเคสเด็กผู้หญิงที่ ปวดหัวเรื้อรังนะปวดหัวมากแล้วก็มาหาหมอเพื่อทำ อะไรอะ อี อี จี ทำทำสแกนว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเขาส่งมาให้จิตแพทย์ พออาจารย์ดูเขาเนี่ยอาจารย์ก็ได้ คือเราก็ มี session กันก็ทำความรู้จักครอบครัวของเขาว่าเป็นยังไง ตอนนั้นพ่อเขาไม่อยู่ก็เอาแม่เข้ามาด้วย ก็พบว่า เด็กคนนี้นะ คือสรุป dynamic ของเด็กคนนี้ก็คือปวดหัวจากการที่มีความเครียด เครียดแล้วเป็น tension headache นะ ทำไมถึงเครียดล่ะ เครียดเพราะว่าแม่คนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบอกลูกว่า แม่อยากฆ่าตัวตาย แล้วเดี๋ยวก็ ไปเอายากิน แล้วก็หลับไปแล้วลูกก็จะต้องมาคอยปลุก คือแม่คนนี้มี suicidal behavior บ่อยๆ มันไม่ใช่เป็น suicidal attempt หรือพยายามจะฆ่าตัวตายในแบบที่ฉันอยากตาย แต่เป็นวิธีที่เธอเรียกร้อง ไม่อยากเรียกว่าเรียกร้อง เป็นวิธีที่เธอ cope กับการที่สามีไม่ค่อยอยู่บ้านนะ พอแม่คนนี้ กินยา overdose และบางครั้งแม่ก็จะเอา เชือก รัดคออ่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะนะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ healthy เลยนะคะ เด็กคนนี้พอเห็นแม่ทำอย่างนั้น เด็กคนนี้ก็เลยเกิดการที่จะต้องมาคอยเฝ้าดูแม่ มันก็เป็นลักษณะของ ลูกที่มาทำหน้าที่ parenting พ่อแม่ นะ ซึ่งมันจะเป็นความเครียดของเด็ก พอเราเห็นลักษณะอย่างนั้นเราก็เลยทำ planning การ work ว่าเคสนี้จะต้อง work โดยการทำ family session จริงไหมทำ family work จะมา work กับตัวเด็กเองให้ยาแก้ปวด แล้วบอกเด็กว่าเฮ้ย you ก็ต้องไม่ไปคิดมากเรื่องพ่อแม่ไม่ได้ นะ เคสนี้ planning ของเราก็คือเราต้อง เอาเด็กออก ไปจากแม่ คือไม่งั้นเขาจะเป็น dyad ที่ close มากเพราะเขาห่วงแม่ นะ พอเราเอาเด็กออกไปมันในเทคนิคเราก็ต้องสร้าง boundary ระหว่างสองคน แต่สิ่งที่สำคัญมากคือทำให้เด็กรู้ว่า มีคน take care แม่แล้ว เพราะนั้นในเคสนี้ therapist ก็เข้าไป ในเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่จะ บอกว่า therapist อยู่ตรงนี้เขาจะช่วยเหลือจัดการแม่นะ เพราะนั้นหนูไม่ต้องห่วง อันนี้ก็คือดึงเด็กออกมา โดยจริง ๆ แล้วเดี๋ยวจะมีพี่เขาจะพูดถึงการที่เราเทคนิคที่เราใน intervention เนี่ยเราจะต้อง เข้าไปมีส่วนเป็นเหมือนกับกลายเป็น system ใหม่ ของครอบครัวนะ system ที่ประกอบด้วยครอบครัวและมี therapist เข้าไปนะ ใน system ใหม่เนี่ยเราก็จะช่วยให้มันมีการ เขาเรียกว่า rearrange relationship และ function ให้มันดีขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็เลยเอา เหมือนกับว่าให้มี distance ระหว่างแม่กับเด็ก แล้วให้เด็ก จัดการเรื่องของตัวเองเรียนหนังสือสนุกของเขาได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงแม่ therapist เข้าเข้าไปแล้วก็เป็น system ใหม่ระหว่างพ่อระหว่างสามีภรรยาและ therapist นะคะ แล้วเราก็ทำ couples therapy สามีและภรรยานะให้ความสัมพันธ์ของเขาดีขึ้น ให้พ่อเขาให้สามีกลับมา แล้วก็ manage สิ่งต่างๆและสร้าง relationship ให้ดีจนผู้หญิงคนนี้ไม่ต้อง มาดึงลูกมาเป็นคนที่จะ take care นึกออกไหมคะ ไม่ต้องมาความทุกข์คือเขาจะเล่าความทุกข์ของเขาให้ลูกฟัง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ มันไม่ได้นะ นี่ก็เป็นเคสที่ อีกเคสหนึ่งที่ในที่สุด เด็กก็อาการปวดหัวก็หายไปพ่อแม่ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ มันไม่ได้ดีแบบสมบูรณ์แบบแต่มันดีในแบบที่ Family ก็ไปได้ แล้วในที่สุดวันหนึ่งลูกก็ออกมาแล้ว healthy coping มากขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักหนึ่งหรือสองเคสนะคะ แล้วก็